โอ้วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นพริกเผากุ้งแห้งนะครับเมนูคลาสสิกไทยๆที่ทุกบ้านต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผมอันดับแรกนะครับก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่พริกทุบๆๆๆแล้วก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็นี่พระเอกของเรานะครับน้ำพริกเผากุ้งแห้งตราโอ้ใส่ลงไปเลย2ช้อนช้อนอะไรวะช้อนชาเออช้อนชาพูนๆนะครับใส่ไปเลยพูนๆเยอะๆหรือจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คุณนะครับผมแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับพอมันเดือดปุดๆๆก็ใส่เห็ดขาวชิเมจิเห็ดชิเมจิขาวเออช่างมันเถอะใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปเท่าไหร่ตามที่ต้องการเลยพูดอะไรเดี๋ยวงงลิ้นพันหมดแล้วแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับตามที่เราชอบนะน้ำปลาที่เราใช้ก็เป็นน้ำปลาเออไม่บอกยี่ห้อดีกว่า <laughs> แล้วก็ใส่กุ้งกุลาดำลงไปนะครับใส่ลงไปเท่าที่เราต้องการเลยแม่ผมใส่เยอะมากเพราะผมชอบกินจุ้งนะจากนั้นพอมันเดือดปุดๆแล้วเราก็ใส่อะไรวะนมคาร์เนชั่นลงไปปรุงให้มันแบบมีความนัวให้มันเป็นก็มันคือต้มยำน้ำข้นถูกปะแล้วก็ตามด้วยมะนาวเออกูพากไม่ทันแล้วขอโทษครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวอีกช้อนหนึ่งแล้วแต่คนชอบแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกทุบอีกรอบนึงอ่ะแล้วก็มาตัดภาพไปที่แม่แอคชั่นกำลังชิมแบบอร่อยอร่อยแม่บอกโอเคได้แล้วแล้วก็ตักเสิร์ฟนี่ตักเสิร์ฟนี่เสร็จแล้วต้มยำกุ้งน้ำข้นน้ำพริกเผากุ้งแห้งตราโอ้!